โอเคครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ พบกับ CRAZY BEAR TV กันอีกแล้วนะครับเกม Summonner War นะครับผมก็วันนี้มาที่ตัวเกมของ ตัวหลักนะครับ ก็จะมีคัมภีร์ครับครบรอบ 7 ปีนะครับ ที่เขาแจกมาในกิจกรรมนะครับ อย่าลืมไปรับกันด้วยนะ แล้วตอนนี้ผมก็มีประมาณ 107 ใบนะ ก็คิดว่าตอนแรกจะสะสมหมดเลยดีไหมก็ ไม่ไหวครับ ไม่มีตัวปั้นครับ อยากหาตัวใหม่ๆมาเล่นบ้างครับ เบื่อตัวเดิมๆ ทีมของผมเองก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะแต่ว่าเป็นคนชอบสะสมตัวใหม่ บวกกับนี่ครับผมการันตี 5 ดาวนะครับ เพราะว่าตัวนี้ตอนนี้ของผมมาครั้งที่แล้วที่ผมเปิดมา ผมได้ 5 ดาวซ้ำแล้วก็ไปแลกเป็นตัวปีก แล้วเรียบร้อยนะครับ ยังไง confirm วันนี้ได้แล้วครับ 1 ตัว แล้วก็จะมีตัวเฟส รีเจนนะครับ 1 ใบ แสงมืด 1 ใบนะครับ แล้วก็ธาตุไฟ 2 ใบ แล้วก็ scroll ส้ม 4 ใบ 24 ใบ ก็ประมาณ100 กว่าครับ ส่วน ตัว หิน summon ตอนนี้ผมเก็บไว้ก่อนเพราะว่า รอบนี้คือตัว 5 ดาวผมมีหมดแล้วนะครับ ผมเลยเก็บไว้ เรามาดูกิจกรรมก่อนเลยครับ กิจกรรมที่ทุกคนจะได้นะครับ ก็มาจากตรงนี้นะครับผม ก็จริงๆมันสะสมมาสักพักนึงแล้วแหละ คุณสามารถไปแลกกดแลกตรงรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งผมรับมาแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกอย่างอื่นที่มาเอามาแจกเอามาแลกได้นะครับ ตรงนี้ก็ Devil Max นะครับผมกินทีหนึ่งเวลเต็มนะครับผมก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับ แล้วก็จะมีจุดตรงนี้อันนึงนะครับผม เข้ามากิจกรรมสะสมเหรียญนะครับ พวกนี้ก็จะมารับพวก เนี่ยครับผม scroll ส้มนะครับ แล้วก็จะมีวันที่มารับ ของต่างๆตามเวลา แล้วก็นี่ scroll อีก 20 ใบนะครับ ของตัว ครบรอบ 7 ปีนะ แต่ว่าผมไม่รอแล้ว ผมกดเลยดีกว่า นะ ก็เหมือนเดิมครับ มาดูกันตัวที่ผมอยากได้ในสกอร์ 7 ปีก็ตามนี้เลย ขอเปลี่ยนแปลงหน่อย ตัว 5 ดาวที่ผมอยากได้ก็ตามนี้ครับ ก็เป็นพวก อาร์คไฟนะครับ แล้วก็ตัวโพไซดอนไฟ ลิงลม นกแก้วน้ำนะ แล้วก็มังกรลม แพนด้าลม แล้วก็ พวกคู่กันนะครับ ตรงนี้จริงๆก็ ของตัวที่ผมมีอย่างธาตุไฟ 5 ดาวผมก็มี เกือบครบแล้วแหละนะ ขาดตัวที่ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับ จริงๆตัวนี้ผมก็อยากได้นะ ผมเน็ตไปเป็นตัวนี้แทนได้ไหม ผมไม่ดูด้วยว่าธาตุไหนมันเก่งกว่ากันอ่ะ ก็สุ่มๆไปเอาธาตุไฟแล้วกัน เพราะว่าธาตุไฟผมมีน้อย ธาตุลมกับน้ำผมมีเยอะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าตัวไหนมันเก่งกว่า ลองสุ่มๆไปก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าด้วย แล้วจริงๆนี่ แพนด้าจริงผมไม่ค่อยอยากได้นะ ผมอยากได้นี่ก่อนลีโอ ตัวนี้ ตามนี้เลยละกัน ส่วนที่เหลือก็ประมาณนี้ครับจริงไอ้แก๊งเนี่ยไม่เอาแล้ว ไม่ค่อยชอบใช้ เปลี่ยนมาเป็นตัว ดาวนะ ที่ผมเอาพวก พี่น้อง ไอตัวมุมแมลงกับตัวกงจักรก็เพราะว่ามา up skill นะครับ สีดาวที่ผมอยากได้เหรอ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ค่อยอยากได้มาทำอะไรเลยอ่ะ แล้วส่วนตัวนี้ก็หอมใช่ ผมก็ต้องเอาเปลี่ยนเป็นหอมก่อนเพราะช่วงนี้เดี๋ยวหอม ผมจะทำหอม ขึ้นมาใหม่นะครับ สามธาตุเลยละกัน ธาตุน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เหลือก็ สุ่มมั่วเลยเนาะ ไม่ค่อยมีอะไรอยากได้เลยอะ ก็มั่วๆไปเลยละกัน โอเคแล้วมาดูสี่ดาวใหม่ สี่ดาวที่ผมอยากได้ตอนนี้ก็ มันไม่มีแล้วอะที่ผมอยากได้อะสี่ดาวมีหมดแล้ว หาตระกูลพินมาหน่อยแล้วกันครับ เผื่อเจอตัวพินดีๆเนาะ เอามา up skill ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูขอดูห้าดาวอีกทีหนึ่ง ถ้า5ดาวประมาณนี้เหรอ ก็ได้อยู่นะ ลิงลม กับม้าน้ำ หรือจะเอาจินดี เอาจินดีกว่า ตามนี้เลยแล้วกัน หรือผมจะได้ตามที่ผมต้องการไหมนะ ก็ มาแพร่มกันมาเยอะแล้วครับผม ก็เปิดขำๆไปก่อนนะ เอาสกอร์ ลมก่อนละ เอ้ย สกอร์ไฟก่อนละกัน มา ประเดิมครับผม ก็เป็นกำลังใจช่วยให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปนะครับผม ถ้าชอบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ โอเค กดไปเลย 1ตัวไปแล้วครับผม 2 เต๋าไปแล้ว โอเค มาลุยสกอร์ส้มเลยครับ เรียกน้ำย่อยก่อน เรียกน้ำย่อยก่อน มาครับ มาแล้วครับตัวแรก ไม่ได้ หมวย ผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะประมาณนี้ คือถ้าขึ้น5ดาวมันก็จะดีนะเพราะผมมีปีกแล้วนะ โอเคมาเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยกดไปเฉยเลยครับ เสา ไม่ไหวนะไม่ไหว ไม่พา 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 หาอะไรซื้อ โอ้ยท้ายโอ้โห24ใบผ่า2ตัว โอเคผมขอเรียกแสง มาก่อนกันครับ อ่ะโอเคเรียกแสงครับ พึบ กงจักรโอเคไม่เป็นไรเอากิน skill ได้ เรียกแสงแล้วก็มาแสงมืดครับไม่ผ่านเหมือนเดิมตัว มาครับผมรอบนี้ ดูซิว่ามันจะผ่านไหมครับ107ใบ นะ มาดูกันครับผมมากดเลย1ตัวไม่มาครับตัวที่2ไม่มา ตัวที่3ไม่มา4ไม่มา5ไม่มา6ไม่มาขนาดพี่ทุนเขาเปิดครับ100กว่าใบยังไม่ผ่าเลย ยังแบบผ่าตัวไม่ดีมาเลยครับ จ่ายครับจ่ายครับ เต็มผมขอเก็บก่อน เก็บมอน100ใบแค่ว่ายาก ที่มันจะได้5ดาวบอกเลยว่าโคตรยากครับไม่ใช่ว่ายากครับโคตรยาก โอเคกดต่อได้อีก40ใบ ครับ มันไม่ผ่านครับคือว่ามันจะผ่านเลย นี่คือสกอร์7ปีที่ มอบให้จริงๆเลยนี่ เฮ้ย พี่กา กิฟฟิน ไม่ผ่านเลย เฮ้ยนี่มันจะ20กว่าใบครับโอ้ยมาครับช็อตแรกมาครับกงจักร กงจักรอีกแล้วมากิน skill ครับ เนี่ยไอตัวนี้อยากได้อยู่นะ เนี่ยธาตุไฟเอามาลงเอาไว้ใช้ลงดันนะครับ ไมโครนะ ไม่ผ่านเลย40 ใบอ่ะตัวเดียวยาก เกินไป เฮ้ยกดผิด ผมว่าเปลี่ยนดีกว่า ถ้าเซิร์ฟนี้ไม่ work ว่ะ เซิร์ฟ7077แล้วกันนี่คือเซิร์ฟเก่ากึกเลยนะ7077เนี่ย เฮ้ย มาเดี๋ยวเป็น7077แล้วครับ ต่อเลย เอ้ย เอ้ยอัศวินได้แล้ว โอ้ผ่าเลยฮะ หอม เปลี่ยนเป็นอันนี้ก่อนดีกว่า ผมขอเปลี่ยนแป๊บนึงนะ เอานี้กับตัวนี้มาเอาไว้ up skill แล้วก็ เอาพวกนี้มา มันจะได้เต็มเต็ม เพราะผมยังขาดอยู่เยอะเลย เฮ้ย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 จอดำจอดำจอดำ ลาพีส โอเค ครบโอ้ย ครบ40ใบแล้วอย่างไวเลยครับ เร็วเหมือนโกหก อย่างน้อยผมมีลาพีชไฟมาปั้นตัวหนึ่งละแล้วก็หอม กิน skill เต็มได้อีกอะได้ชาติหนึ่งเลยมั้งเนี่ย skill เต็มแล้วเนี่ย ปึ๊บไป แล้วก็ ต่อครับอีก50ใบครับ ไม่5ดาวมันจะไม่ออกจริงเหรอ ไม่ถามจริงไม่ให้กูเลือกเลยเหรอ เอามา5ดาวจอดำจอดำจอดำลาพีชอีกแล้ว เฮ้ยมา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  ครับมาจอดำ มันแรงครับเอ้าติดอีกเอ้าระบำ โอ้โหมารัวๆครับเริ่มมารัวๆครับ40ใบสุดท้าย เฮ้ยพาวะโอ้โห สายฟ้าปลายมาฮะ ไม่ได้5ดาว ไม่เหมือนสกอร์4ดาวมากกว่าสกอร์5ดาวเนี่ยคือมึงไม่ผ่าให้กูเลยเนี่ย ไม่ผ่า5ดาวมันคือผ่า4ดาว มันต้องอยู่แล้วแหละแต่มันแบบไม่ได้5ดาวเลยเหรอ มันจะใจดำไป ตัวเดียวเหรอให้เอาตัวเดียวจริงดิ ที่เล่นมาไม่ได้ผ่าเลยเหรอ ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่า สุดท้ายแล้วก็ได้4ใบ ถามจริง ก็คือจะ โอ้โห เก็บก่อนเก็บก่อน โอเค ต่อกัน อีกกี่ใบ12ใบครับ2 3 4กดผิดอีกแล้ว ไม่ผ่านครับ ใบสุดท้ายของสกอร์เขารอด7ปี ไม่ผ่าน5ดาวไม่ออก โอ้โหเสี่ยงนะเนี่ย อ่ะกดอันนี้ก่อนนี้ เอาวะ5ดาวมา5ดาว โจก ผมเก็บกองคลังมันจะเต็มอีกแล้วอ่ะ โอ้โห โอเค เข้าสู่ใบสุดท้ายแล้วครับ ขอเรียกพลังมังกรหน่อย โอเค สกอร์สุดท้ายแล้วครับผม ยังไงขอย้ำอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ใต้คลิปแล้วก็เป็นกำลังใจผมด้วยครับว่าผมจะได้ตัวซ้ำ2ฝั่งหรือไม่ฮะ รอบนี้ บอกเลยว่า ถ้าดวงคนมันจะแบบจะซวยซ้ำซวยซ้อนมันก็ให้ รู้กันไปเลยครับผม1 2 3โอ้ย ซ้ำคู่ครับ ชีวิต อะไรวะเนี่ย ซ้ำอีกแล้วว่ะ พระเจ้า อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ถามจริง จะซ้ำอะไรบ่อยๆว่า กดซื้อไม่ได้เลยครับ เซ็งมาก โอเคครับผมยังไงก็ฝากช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ช่อง CRAZY BEAR TV นะครับผม ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากรับชมด้วยใครที่ชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งครับ ไม่ไหวแล้วครับหัวร้อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย